สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวสามัคคีนะครับแล้วลาวสามัคคี VIP นะครับผมงวดประจำวันที่ 6 นะครับ มกราคม 2566 นะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้เดี๋ยวผมไปแบบเร่งรีบนิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ก็มาในลาวสามัคคี VIP นะครับเนาะก็ตรงๆเน้นๆนะครับรูดที่ 6 นะครับเข้าไปที่ 68 นะครับส่วนลาว VIP นั้นมาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับผมเนาะลาวสามัคคีนั้นหลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่นะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับพี่ๆแล้วก็ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับเข้าไปที่ในช่องชุมชนนะครับใน YouTube เนาะผมลงนะครับ QR code ไว้แล้วนะครับทักมาหาผมได้นะครับสำหรับกลุ่มแนวทางฟรีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับลาวสามัคคีผมให้ 1 กับ 7 นะครับพี่ๆ1กับ 7 ตัวเน้นให้ไปที่ 78 นะครับ 72 แล้วก็ 15 นะครับ อันนี้ลาวสามัคคีนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับให้ 2 กับ 6 ตัวเน้น 28 24 แล้วก็ 67 นะครับผม อันนี้ลาวสามัคคี VIP นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับผมให้ 5 กับ 9 นะครับพี่ๆให้ 5 กับ 9 รูดไปที่ 5 นะครับ ตัวเน้น 50 51 แล้วก็ 98 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี VIP นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในรอบไหนเนาะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่ๆสมาชิก ท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ